หูฟังบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Realfit รุ่น F4 มีระบบ ANC ตัดเสียงรบกวนได้ กล่องเคสเป็นสี two-tone แบบนี้ แถมเสียงดี แถมมีแอปพลิเคชันด้วย สามารถมอนิเตอร์แบตเตอรี่คงเหลือของหูฟังได้ แตะเข้าไป สามารถลดเสียงรบกวนได้ และมีโหมดโปร่งใส มีโหมดเกม สามารถเปิดปิดโหมดเกมได้ ปรับเสียง EQ หูฟังได้ มีทั้งดนตรีป๊อป เพลงแดนซ์ดนตรีคลาสสิก แจ๊สหรือว่าจะเป็นแบบโหมดเพลงช้า หรือจะปรับแต่งโทนเสียงเองก็ได้ ปรับขึ้นได้เลย สามารถตั้งค่าปุ่มกดหูฟังได้นะครับ สามารถเปลี่ยนข้างได้นะไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือว่าข้างขวา สามารถเปลี่ยนการตั้งค่าได้ มาในกล่องเคสสวยแบบนี้เลย อันนี้เป็นทางด้านนอกหูฟัง อันนี้เป็นทางด้านใน จะเป็นแบบ in-ear นะครับ ใส่จุกยางมาให้แล้ว แถมจุกยางหูฟังเพิ่มมาอีก 2 ขนาด สายชาร์จแบบ Type C คู่มือวิธีการใช้งาน ส่วนแอปพลิเคชันสามารถดาวน์โหลดได้จากคู่มือตรงนี้เลยนะครับ เอามือถือมาสแกนได้เลยเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธ 5.4 แบตเตอรี่กล่องเคสชาร์จ 300 มิลลิแอมป์แบตเตอรี่ที่หูฟัง 30 มิลลิแอมป์ฟังเพลงได้ต่อเนื่องประมาณ 4 ชั่วโมงเลยนะครับ อยากได้หูฟัง Realfit รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น F4 มีระบบ ANC ตัดเสียงรบกวน มี game mode กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ